ผมได้ถอดตัว V เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้แต่งตัวเป็นชุดบอทแล้วนะครับผม แล้วผมจะไปแบกแชทโลก มาดูกันว่าเขาจะให้เราเล่นไหมเขาจะด่าเราไหม เพราะว่าเราแต่งตัวบอทแล้วไม่มีตัว V เพราะว่าคลิปที่แล้วเรามีตัว V เขาก็เลยไม่เตะเรานะครับผม มาดูกันว่าเขาจะเหยียดเราหรือเขาจะเตะเราหรือเปล่าไปดูกันอัดอันอัพเปิดไมค์ ไปเดี๋ยว
เราไปเลยครับเปิดใหม่ก็ได้ไหม
เปิดได้ครับพี่
โอ้คอมมันจะหาเจอเหรอ
ไม่รู้พี่ลองกดได้ไหมผมอยากเล่นด้วยอ่ะลองดูก่อนก็ได้พี่
เฮ้ยคอม ไหมพี่
ไปครับผม
ไม่ส่วนมากมันจะไม่เจอไงเพราะว่ามันปกติมันเจอแต่บอทไงถ้าแบบไม่มีจอวีหรือเกียร์เตอร์มันจะไม่เจอคนเลย
อืม โอเคพี่ลองดูก่อนก็ได้เผื่อมันเจออะผมก็อยากเล่นเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยแต่ผม ไปเล่นทีนึงมันเจอแต่คอมทั้งนั้นเลยนะพี่ตึงจัด
อืม แบกด้วยครับแบกด้วย
อืมมันจะเจอพวก มันจะเจอแบบว่าพวก K2J พวกอะไรพวกนั้นปะ
โหเจอคนดังเลยเหรอ
ไม่เต็มห้องหรอกน่าจะเจอไม่เต็มห้องหรอก
อุ้ย 50คนอยู่นะพี่
อุ้ยเจอว่ะ อุ้ยเต็มห้องว่ะ
แบบนี้มันแบบนี้มันเจอเต็มไหมพี่
อุ้ย เต็มนะอย่างนี้เต็มนะน่าจะล้นแหละ
อุ้ย ล้นเลยอ้อมอยู่อ้อมอยู่ ยิงมันเพื่อนยิงมัน ตาย
เคกระสุนปืนหมดดังแก๊กแก๊กแก๊ก
ตายเลย หมดตีหมดตีหมดตี
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
สัตว์
อุ้ยดาบราชันสุดยอด
กูเปิดอ่ะกูสร้างดาบราชันเลย
นี่ เราไปไอ้นี้ต่อไหมอีก50วิเอง
ไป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 เนี่ยแหละที่ลงมานี่ก็เพราะนี่แหละหาของหานี่แหละ
อยากได้แบบ buff เกิดอ่ะจะดีมากเลย buff เกิดอ่ะ
อยากได้ buff อันนั้นน่ะ
buff 8 ปีเหรอ
buff ตาไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ buff 8 ปีอยากได้ buff แบบ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเรียกไม่ถูกอ่ะ
<laughs> หรือว่าอะไร
อยากได้ มันเป็น buff เป็นนั้นน่ะ
อ๋อที่มันอยู่ตามพื้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่เป็น buff อันนี้
ของอยู่นี่
เขาเรียกว่าเฮียกูลืมอ่ะ
ขอของหน่อย
buff เห็ด buff เห็ดเออ buff เห็ดอ่ะ
อ๋อ ไอที่
ใครรอดถาวรใครรอดถาวร มาดิทีมกูมีทั้ง
จะมีคนมาหรือเปล่าเนาะ
หมวกช็อกโกแลตมีทั้งไอ้นั่นอ่ะ อู้มาแล้ว
ไม่มาจริงด้วยเฮ้ยหลัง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 
ที่สถานีอินฟินิตี้
เชี่ยคอแตกดิ
มาดิสัตว์
ซ้ำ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  สวยเพื่อน
ไม่เพื่อนหรอกกูนี่เนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่บนหัวเราป่ะตรงไหนวะอุ้ยไปละ
ไปแล้ว อุ้ย EW อ่ะ ขอสกานะขอสกานะขอสกานะ
ตายเอาเลยเพื่อน
ดูก่อนว่ามันใช่บอทหรือคน
น่าจะคนนะ
อู้ไม่คนไม่บอทเลยไอ้เหี้ย
ตัวผู้หญิงจะตายหรอ สวย
ยาคุณยา
ตายเพื่อน ตาย
เดี๋ยวไปเก็บปืนมันไปเก็บปืนมันไปเก็บปืนมันได้ไปเก็บปืนมันได้
Triple kill.
เราข้ามมาเห็นปะ
มันเป็นไม่ดีเลย <laughs>
ไอ้ปืนโคกหมาไอ้สัส
อุ้ยเดี๋ยวบัฟเกิดว่ะ
ขนาดกูตาย ขนาดกูตายกูยังได้บัฟเกิดอะ
สวยเลย สวยจัดสวยจัด บัฟนี้โคตรดี
เรื่องนี้
อุ้ยมีตัวเพื่อนตรงที่เราวาร์ปไปเมื่อกี้เลย ตรงรถไฟเมื่อกี้เลย นั่นหนึ่ง อุ้ย ตัวไหนบอกวะ
Quadra kill.
อยู่หลังหิน หลังหินเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
ดาวหนึ่ง
Dominating.
ทำไมกูรู้สึกทำไมเล่นกับคอมตานี้ทำไมมันรู้สึกง่ายๆ อุ้ยโทษทีลั่นแรงไปนิดนึง
สวยน่าจะหมดแล้วมั้งตรงเนี้ย น่าจะหมดละ
โทษทีปืนพี่ลั่นแรงไปนิดนึงน้อง
<laughs> ไม่ตายวะโอ้โหไม่ตายเฉยยิงเลยเพื่อนไม่เดียวเองเออสวย ไม่ตายเฉยเลย
บนหลังคาตายยังอ่ะ
ยัง
ขอบคุณนะ
หนาวแล้วพี่บนหลังคา
ครับ
ตายแล้ว วิไอ้เหี้ยออสการ์ถาวร
เอ้า มันชุบกันได้เหรอบนหลัง
ไปพี่ตัวพี่ข้างบน
ถ้าบนรางมันชุบกันได้พี่นี่มา
เอาพี่
Unstoppable.
เหมือนยังมีอยู่นะอยู่บนหลังคา
บนรางมันชุบกันได้พี่เพื่อนมันชุบ ไม่มีเท้าเลย
แม่งยิงกันยับเลยบนหลังคา ใส่กันอุ้ย ไปเพื่อน
ไอ้นอกวงก็มีพี่
แล้วหนึ่ง
บนเนินเขาตัวหนึ่งนะเนินเขาตัวหนึ่ง
Rampage.
โอ้ปืนไม่ยังแรงอ่ะ
เราเข้าวงนี้ก่อนเราเน้นเข้าวงมาก่อน
เออ ตรงตู้ชุบโดนกระเบิดผม100พี่
ได้ผมดักให้อุ้ย
เนี่ยบอกก็บอกอยู่บนเขามีตัว เราวะ
เอ้าหลังเข้าแม่งเอ้ย โอ้โห ผมมีเกิดแต่พี่มาเอาหน่อยเชี่ยแม่งโดนหลังกุยเฉยตรงนั้น3ตัวเลยดาวแล้วหนึ่ง หลังมาไงวะเนี่ย
โอ้ยเจ็บหนักเลย
เนี่ยมันออกทางซ้าย2ตัวเลย เดี๋ยวเจอลงถึงพื้นก่อน เจอหน่อยวะ
เจ็บมาก หมดที่อยู่ที่สัตว์
ไอ้ผมตรงนั้น
Team Wipeout.
ตายยากตายเย็นแท้
อู้ยี่คีแรงโคตร ไม่ตายได้ไงวะ
Team Wipeout.
ฝั่งที่ผมตายอะตัวหนึ่งนะ ฝั่งที่นี่ตายอะตัวหนึ่ง ตรงไอ้วอลหน้าหนาเห็นปะตรงไอ้วอลหน้าหนาข้างหลังอะ
น้ำตาละ
ตรงกันตายแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่อุ้ย
เห็นปะเขาสามตัวเลยเห็นปะเขาใกล้สามตัวเลย เขาหน้าน้อง
ไปตรงนั้น
ไม่ใช่เขานู้นเขาอีกเขานึง เดี๋ยวพี่มาให้
skill cooldown ไปตรง
เออพี่
ฝั่งนี้
นั้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นปะ
เห็นอะไรนะพี่
เห็นยัง
ตรงต้นไม้ก็มีพี่
เอาหนึ่ง เอาสอง
สวย
ไอ้เหี้ยมันตรงไหน
ลงไป
Killing spree.
วะ
หลังเขาหลังหินตรงที่พี่ mark เลยเอ้ยหลัง
อุ้ย
ตรงที่พี่ mark เลยสองตัวตรงนั้นน่ะสองตัว ตัวสองตัวเลย ไหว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 ที่เราไหวที่เราตึงที่เราตึง
เอา
สวยแต่อีกหนึ่ง
เอาเหี้ยเมาหลัง
ตัวเดียวตัวเดียวหลังไอ้วอลหลังไอ้วอลตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
Killing spree.
เอาเมาไปหมดแล้วเฮ้ย
เมา
<laughs> ไป
เมา
ไปหมดละ
ล่าสุดเมากูไปหมด
เอาเหี้ยมาหมด โอ้
ตัวเดียวตัวเดียวไหวไหวไหว เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
สวย
ชูเพื่อนหน่อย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  เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวชูเพื่อนหน่อย
มาแล้ว
เอาเพื่อนกูมีเกิดเพื่อนกูมีเกิด8 ทีโทษที ถ้าด้านนั้นอะ พันยาก่อนไหมพันยาก่อนไหม เดี๋ยว
Team Wipeout.
ก็ เรียบร้อย
รออะไรอะน้อง
แซมเลย
เห็นจ้ะ
มันกดไม่ค่อยเจอนะเอาจริงๆอะ
ผมพักก่อนนะเพื่อน
โอเคครับ
เจอกันใหม่เจอกันใหม่นึกว่าจะไม่เจอห้องแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
โอเคทุกคนการลงแรงก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนเราก็พูดด้วยดีก็ไม่ได้ว่าเราหรือไม่ได้ด่าเราครับเราแต่งตัวบอทก็ไม่ได้ว่าเราเราแบบ ไม่มีตัววีเพื่อนก็ไม่ได้ว่าเราสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ